หัวข้อความรัก โทน สนุกสนาน เรื่องรักวุ่นๆของคุณไกด์สาวกับอัศวินขี่ม้าขาวสุดหล่อร้าย ที่สุดท้ายหัวใจหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว แม้รักครั้งนี้จะชุลมุนแค่ไหนแต่เมื่อฟ้ากำหนดไว้ อุปสรรคใดๆ ก็ไม่มีทางขัดขวางรักของเธอและเขาได้ ความซุ่มซ่ามของเพนใหม่ไกด์สาวปริญญาโทสุดมั่นทำให้ชีวิตของเธอวุ่นวายขึ้นในทันที เมื่อหญิงสาวบังเอิญทำกาแฟหกใส่แสนสมุทรชายหนุ่มที่หล่อแต่ปากร้าย ที่สนามบินจนเกิดการทะเลาะกันใหญ่โต และแน่นอนว่าเรื่องราวไม่จบแค่นั้นเมื่อเธอได้เจอแสนสมุทรอีกครั้ง ในฐานะเพื่อนลูกชายเจ้าของบริษัททัวร์ซึ่งเธอทำงานอยู่ แม้ตั้งป้อมเป็นศัตรูคู่อาฆาตแต่ใครจะรู้ว่าแสนสมุทรคนนี้ จะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเหลือเมื่อเพนใหม่ตกที่นั่งลำบากครั้งแล้วครั้งเล่า และหลายครั้งผ่านไปความรู้สึกในหัวใจของสองคนที่เป็นคู่กัดกันตั้งแต่แรกเจอ ก็ค่อยๆ แปรเปลี่ยนโดยไม่รู้ตัว ถ้าเป็นนิยายรักโรแมนติกทุกอย่างคงจะจบลงอย่างมีความสุข แต่นี่คือชีวิตจริงของเพนใหม่ที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงวุ่นวายและงุนงงสับสน จึงมีอุปสรรคมากมายให้เธอและแสนสมุทรต้องฝ่าฟันร่วมกัน รวมทั้งความลับบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังความรักของทั้งคู่ ปัญหาเยอะแบบนี้แล้วรักวุ่นๆของสาววุ่นวายจะจบลงยังไงล่ะเนี่ย หลังอ่าน อะต้องบอกว่าเจอแจ็คพอตค่ะ หยิบมาอ่านแบบไม่คาดหวังแต่ปรากฏว่าอ่านสนุก ทั้งขำทั้งฮาจนวางไม่ลงต้องอ่านรวดเดียวจบแล้วต้องรีบมาเล่าต่อ ไม่งั้นจะลืมอารมณ์เฮฮาหรรษาแบบสดๆที่ได้จากนิยายเรื่องนี้ไปเสีย เรื่องย่อเล่าค่อนข้างยาก เรื่องเล่าผ่านนางเอกใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งฉัน ซึ่งเป็นแนวที่ชื่นชอบเป็นพิเศษ ดำเนินเรื่องตามลำดับเวลาเริ่มแต่เดือนมกราคมแล้วไปจบลงที่เดือนธันวาคมพอดิบพอดี ขณะอ่านจึงไม่ได้รู้สึกว่ากำลังอ่านนิยายมันเหมือนกับอ่านไดอารี่เพื่อนมากกว่า แถมเป็นเพื่อนที่พูดมากปากจัดทะลึ่งทะเลนเต็มไปด้วยอารมณ์ขันช่างเมาม้อยสุด ฮ่าฮ่า เธอช่างเป็นคนที่เล่าเรื่องได้สนุกสนานเสียจริง ฮ่าฮ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องเพื่อนเพื่อนเรื่องชาวบ้านร้านตลาด ลองดูบทเริ่มเรื่องของเธอก็แล้วกัน มกราคม เมื่อไรก็ตามที่มัคคุเทศก์อย่างเราเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความขลุกขลักอย่างเช่นวันไหนตื่นสาย ก็ต้องรีบแปรงฟันแล้วแปรงสีฟัน กระแทกเหงือกเคี้ยวขนมปังกะให้แหลกใน2 วินาที แต่ก็เผลอกัดปากตัวเองจนเจ็บสน้ำตาร่วง ดื่มกาแฟกาแฟก็ลวกปากแถมถูกลิปปิดใส่หน้าทั้งที่เรากำลังวิ่งขาขวิด เรื่องแบบนี้พวกเราเห็นตรงกันว่า เป็นลางบอกเหตุเป็นสัญญาณของอาการดวงตกว่าวันนั้นทั้งวันเราต้องทำทัวร์ไม่ราบรื่นแน่นอน มัคคุเทศก์จึงควรเตรียมรับมือกับอุปสรรคอันไม่อาจคาดฝัน การทำงานบริการที่ต้องอยู่กับคน ซึ่งจัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเข้าใจยากที่สุด เหตุการณ์สามารถพลิกแผนได้ทุกเมื่อ และถ้าวันไหนปัญหาพุ่งเข้ามาแล้ว มันจะต้องมีเรื่องอื่นตามติดมาเป็นขบวนรถไฟ เธอสามารถหยิบเรื่องโน้นเรื่องนี้มาขยายมาต่อเติม อะไรก็ตามที่กำลังเป็นกระแสสังคมในช่วงนี้ ปีที่ผ่านมาถูกเธอหยิบยกมาต่อยอดได้หมด คนอ่านอ่านแล้วก็อินพลอยมีอารมณ์ร่วมไปกับคนเล่าอย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียว บางตอนมีแอบประชดประชันแอบจิกกัดแทะเล็ม โลมในกรณีที่เป็นหนุ่มๆ มีการแซวคนโน้นคนนี้แบบหยิกแกมหยอกพอแสบๆคันๆคันคันขำ ฮ่าฮ่าด้วยมุกแพรวๆบางมุกถึงขั้นฮากาดูตัวอย่างจิ๊บฮ่าฮ่าแม่จะเอาดวงของใหม่ที่หมอทายไว้ทั้งปีให้ดู นี่แหละแม่ฉันล้วงลูกฉันทั้ง 12 เดือนเลยทีเดียว อย่างแม่นเลยลูกจ๋าขนาดแม่บอกแค่วันเดือนปีเกิดเท่านั้นเองนะ ทาย นิสัยใหม่ได้แปะแปะเราแต่เห็นว่า เป็นคนเอาแต่ใจไม่ฟังใครใจร้อนบุ่มบ่ามพูดอะไรไม่ค่อยระวัง แม่นเสมือนจริงมากจนใครก็ต้องระแวงว่าแม่กำลังยืมมือหมอดูปราม ลูกสาวทางอ้อม ก่อนวางสายแม่บอกว่าผู้ชายคนนั้นจะมากับน้ำ ฮ่าหมายความว่าฉันจะมีแฟนเป็นคนส่งน้ำหรือนี่ โอ้ไม่นะ ดังๆในสังคมถูกเธอดึงมาพาดพิงกันทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นคุณสัญยุทธคุณพาที สารสิน ตุ๊กกี้บัวขาวลีซอเรยาแห่งดอกส้มสีทองราฟาเอลนาดาน และอื่นๆ กระทั่งครูอังคณาก็ไม่รอด มิสมัย อะไรหรือ เธอมีแฟนแล้วยังฉันไม่ทันคิดตอบตามจริง ถ้าอย่างนั้นเราสองคนคบกันไหมฮ่าเธอตลกดีน่าอายชอบ โอ้แม่เจ้า ฉันถึงกับอ้าปากค้างท่านายทอมมี่หน้าสิวได้คุยกับตุกกี้ เขามิขอเธอแต่งงานเลยหรือ แต่เขาไม่ใช่แค่เขียนเอามันเอาฮาอย่างเดียวหรอกนะ เรื่องเล่าของเธอมีแทรกสาระและสะท้อนสังคมอยู่เนียนๆด้วยล่ะ มีเรื่องของสามีจอมเจ้าชู้ที่พอถูกภรรยาจับได้ก็แถไปได้แบบแอปตาใส เรื่องของเกย์หนุ่มที่เปลี่ยนกิ๊กเป็นว่าเล่นแต่สุดท้ายก็ถูกหลอกให้สูญเงินทุกรายไป มีเรื่องของศาสตร์ว่าด้วยการเป็นไกด์ที่ดีและประสบความสำเร็จ และอื่นๆ ตัวละครในเรื่องเยอะแยะเต็มไปหมดแต่เขาสามารถเฉลี่ยบทบาทความสำคัญได้ทั่วถึง ซ้ำคนเขียนยังแม่นในเรื่องบุคลิกลักษณะของตัวละครแต่ละตัวมาก ถึงจะดูวุ่นวุ่นมั่วมั่วแต่เธอไม่มีหลุด มีตัวละครตัวหนึ่งที่ชอบมากหนุ่มน้อยวันพุธหนุ่มเจ้าของร้านกาแฟ Wednesday ที่มาหลงรักสาวรุ่นพี่อย่างนางเอกหัวปักหัวปั๊ม วันพุธรักฉันชนิดที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับเด็กหนุ่มวัยใส เจ้าตัวเพียรตามตื้ออย่างหนัก และไม่เคยลังเลที่จะประกาศกับใครๆรอบข้าง จีรานุชแสดงความเห็นว่าใบหน้าฉันอาจคล้ายใบหน้าแม่ของวันพุธคนบางคนติดแม่เวลามีแฟนก็เลือกคนรักที่มีบุคลิกใกล้เคียงแม่ฉันฟังแล้วรู้สึกสยอง ครั้งหนึ่งเมื่อถูกตื้อหนักๆเข้าฉันเลยถามวันพุธตรงๆว่าทำไมจึงชอบฉันนัก เด็กหนุ่มตอบอย่างจริงจังว่าประทับใจในวันที่ฉันวิ่งพรวดพราดเข้ามาซื้อขนมให้คนจรจัดที่ค้นของกินในถังขยะหน้าร้านได้เพียงเล็กน้อย และกำลังจะเดินจากไปฉันเกรงว่าจะตามไม่ทันเลยขอแซงคิวลูกค้าคนอื่น พุธบอกตัวเองเลยว่านี่แหละแฟนพอ